ช้างตัวยัง
อ้าวคุณขาพร้อมค่ะ โอ้โห อ่าหนึ่งสองสาม <laughs>
ช้างกลัวยังไป นี่นะคะเป็นทาโร่
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับลาน่าอริลดาค่ะ
คือกินทาโร่ไปแล้วแปดห่อค่ะ <laughs> แม่บอกว่า อุ้ย แปดห่อเหลือสองห่อ งั้นก็รีบรีวิวก่อนที่จะหมดไม่มีรีวิว มันคืออะไรคะ
ทาโร่ยาวสองเมตรรส
ทาโร่ ยาวสองเมต ร รส
เข้มข้นนะคะ
เข้มข้น
อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็มีสี่อันนี่มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นทาโร่แบบพิเศษนะคะ
ทาทาโร่เล่นเกมได้ด้วย
ใช่ สวัสดีค่ะพบกับ
ค่ะ พบกับ
รีนำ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 นาลีลดาค่ะ
เมื่อกี้ก็คือแอบถ่ายค่ะ <laughs> อ่า
แอบถ่าย
เราจะมารีวิว
ทา
ทาโร่ยาวสองเมตร
โร่ นี่นะคะทาโร่ยาว หนึ่งมวน
<laughs> ทะเลนจริงๆ
นี่เป็นทาโร่ยาวสองเมตรรสเข้มข้นนะคะมีรสบาร์บีคิว
นี่ ใช่ค่ะ เข้มข้น
แล้วบาร์บีคิวจะเป็นห่อสีส้มแต่กินหมดไปแล้ว เมื่อวานซื้อมาแปดห่อ
อ่ะฮะ
หมดเมื่อกี้เราก็เลยซื้อมาใหม่สองห่อค่ะ
อืม
เท่ากับสิบห่อแล้วนะคะ
โอ
อ่า พี่แก้ม้แกะเลยค่ะ พี่แก้มกินรสอะไรคะ
กินรสเข้มข้นค่ะ
แกะเลย พร้อมแล้วก็แกะเลยจ้า หาซื้อยากเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ไปซื้อโลตัสไม่มี ต้องเซเว่นเท่านั้น โอ้ มันเป็นยังไงคะ ก็คือตอนนี้ไวรัสโควิดระบาดนะคะเขาก็ลดการใช้มือในการหยิบของรับประทานนะคะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย ห้ามใช้มือค่ะ
จับตรงซอง
<laughs> อ๋อ ค่ะค่ะ
ดึงมันเหนียว
อ๋อ ถ้าเป็นรสสีเหลืองรสเข้มข้นจะเป็นสียังไงคะ พี่แก้มหันมาให้น้องๆดูหน่อย อ๋อ ก็จะเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นรสบาร์บีคิวก็จะสีส้มนะคะ
ก็ตามซองนะคะ
แล้วอย่างน้องอลินเมื่อวานกินรสเข้มข้นดูแล้วใช่ไหมคะ และอันนี้รสบาร์บีคิวน้องอลินชอบอันไหนมากกว่าคะ
ชอบทั้งสองอันเลยค่ะ
อ๋อ ชอบทั้งสองอันเลยค่ะ โอเค แล้วพี่แก้มล่ะคะ
ชอบทั้งสองอันเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ ทั้งสองอะ ทั้งสองรสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะคะ โอเค งั้นก็ ชวนน้องๆไปซื้อกินได้เลย ในเซเว่นและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ซองละสิบห้าบาท
ให้ทาย มีกี่รส
อ่า มีกี่รสคอมเมนต์มาเลยนะ ใต้คลิปนี้นะ
เดี๋ยวจะให้เวลา หนึ่งก็คือ
หนึ่งวิ
หนึ่งก็คือ หนึ่งก็คือ ที หนึ่งก็คือ
<laughs> เอ๊ะคลิปนี้มันจะมั่วๆหน่อยนะคะ
หนึ่งก็คือมีสามรส
อืม
สองก็คือมีสองรสสามก็คือมีสี่รส
อ่า น้องๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลีน่าด้วยนะคะ ใกล้ถึงล้านซับ เอ้ยไม่ใช่
ติดตามลูก
<laughs> พันซับค่ะ พันซับ ไม่ใช่ล้านซับ โอเค บ๊ายบายน้องๆค่ะ บ๊ายบาย
ยังเดี๋ยวเราเฉลยก่อน
อ่าเฉลย
อ้าว เดี๋ยวเขาจะตอบคอมเมนต์มาก่อน
สรุปแล้วคลิปเราคอมเมนต์ไม่ได้ เพราะว่าคลิปเราเป็นคลิปสำหรับเด็กค่ะ เราปิดคอมเมนต์ แต่ถ้าอยากคอมเมนต์ก็ติดตามใน Facebook ลีน่าอริลดาได้นะคะ R I N A A R I N R A D A ลีน่าอริลดานะคะมีทั้งเพจและ
ไม่ อลิลาดาตึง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 
Facebook อ่า บ๊ายบาย
หยุดเฉลยก่อน
<laughs> โอ้เฉลยสักทีสิ เร็วแม่เมื่อย